สวัสดีครับ นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือตัวสวิตช์ pof สวิตช์ pof เนี่ยนะครับก็คือ เอ่อเหมือนกับสวิตช์ poe นั่นแหละครับ ถ้าเราพูดถึงสวิตช์ poe มันก็จะหมายถึงการจ่ายไฟไปบนสายแลน เพื่อไปบริการไฟ แรงดันไฟ ดี ซี ให้กับอุปกรณ์ปลายทางอย่างเช่นกล้องวงจรปิด Access Point นะครับสวิตช์ pof ก็จะทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ poe เพียงแต่ว่าการจ่ายไฟไปบนสายไฟเบอร์ออปติก จะทำด้วยวิธีการ แยกสายไฟออกจากแสง นะครับแล้วก็เดินขนานกันไปนะครับเพราะฉะนั้น ที่ตัวสวิตช์นะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นสวิตช์แปดทาง ที่ตัวสวิตช์เนี่ยเราจะเห็นว่า จะมี pin จ่ายไฟอีกสอง pin นะครับ นะครับอยู่ในช่องนะครับอ่ะ พยายามจะให้ดูนะเนี่ยนะครับ จะมีตัวจ่ายไฟสอง pin ที่อยู่ด้านล่าง อยู่ในช่องของไฟเบอร์ออปติกเพราะฉะนั้นสายที่เราจะใช้กับสวิตช์ pof นะครับก็จะต้องเป็นสายเฉพาะ ในการใช้งานระบบ Fiber pof ก็ ผมจะให้ดูที่หัวสาย นะครับหัวสายก็จะมีสอง pin แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้าง จะมีอีกสอง pin เพื่อที่จะรองรับแรงดันไฟ ดี ซี เมื่อเราติดตั้งที่สวิตช์ pof แบบนี้ นะครับที่ปลายทาง ก็จะส่งแรงดันไฟ ดี ซี ไปร่วมกับในสายไฟเบอร์ออปติก นะครับท่านที่สนใจ ที่จะเข้าร่วม ดู วิธีการใช้งานที่แบบเต็มรูปแบบนะครับผมจะมี อบรม แบบ Meeting Zoom นะครับในวันที่เสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม นะครับที่จะถึงนี้นะครับก็ลงทะเบียนได้นะครับลงทะเบียนได้แล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับขอบคุณครับ